ให้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะ บางทีเราไม่ใช่ อะไรนะ ไม่ใช่ข้าราชการเนี้ยพอบอกเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ถ้าเป็นพ่อค้าหรือคนทำงานปกติเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็คือถ้าเป็นลูกน้องก็คือเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นถ้าเป็นพ่อค้าธุรกิจส่วนตัวคือเลื่อนฐานะตัวเองจากเป็นคนรวยธรรมดาเป็นคนรวยบวกหนึ่ง อาจจะขึ้นเล็กๆน้อยๆก็ดีกว่าไม่มี แต่ต้องอย่าลืมรากฐานนะบางคนแบบ จะเอาเงินขึ้นอย่างเดียวไม่ดูเลยว่ามันรั่วอยู่หรือเปล่า เคยได้100,000จ่าย100,000ได้200,000ก็ยังจ่าย200,000อย่างเงี้ย ซึ่งมันทำงานแล้วเหนื่อยฉะนั้นพวกนี้เวลาคิดต้องคิดแบบทำถ้าจะทำให้ครบ ให้ครอบคลุม พื้นฐาน จะทำเพิ่มค่อยว่ากันอีกทีเพราะพื้นฐานเนี่ยจะอุดรูรั่วอุดอะไรเงินอาจจะไม่เพิ่มขึ้นเยอะแยะต่อเดือนแต่ว่าอย่างน้อยมันทำให้เราแบบ ต้องจ่ายบางคนแบบไม่มีทางเก็บเงินได้100,000เลย พอถึง100,000มีเหตุต้องจ่ายทันทีเลยไม่เข้าใจไม่ตัวเองไม่สังเกตด้วยนะมาเรียนฮวงจุ้ยถึงรู้ว่าพอครบแสนเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวคนนั้นป่วยเดี๋ยวคนนั้นเดือดร้อนเดี๋ยวรถเกิดอุบัติเหตุ เก็บเกินแสนไม่ได้เลยแต่ถ้าต่ำกว่าแสนเนี่ยอยู่กับเราตลอดแต่พอเกินแสนเมื่อไหร่มีเหตุต้องจ่ายออกซึ่งแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงบางคนจะเก็บเกินล้านไม่ได้แต่บางคนอย่าพูดเลยเก็บเกิน10 บาทก็ไม่ได้แล้ว <laughs> อย่างเงี้ยคือดวงคนไม่เหมือนกันไงพวกเนี้ย ที่เรียกฮวงจุ้ยแฝงต้องสังเกตด้วยตัวเอง นะ ให้ตั้งวางเนี่ยปลาเนี้ยคู่กับน้ำครับ คือไม่ต้องเอาปลาไปแช่ในน้ำก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นโลหะเนี่ยมันขึ้นสนิม เอาน้ำไว้หน้าปลา ให้ตั้งเคล็ด ให้ตั้งอยู่กับเคล็ดน้ำหยาง ก็คืออย่างเช่นได้รับตำแหน่งแล้ว ถ้ายุคนี้ก็ง่ายหน่อยทิศเหนือ ทิศเหนือก็ออกใต้ตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหม แต่บางทีก็จะมีเคล็ดประตูเมืองเคล็ดอะไรพิเศษขึ้นมาสามารถเอาไปวางได้หมดอาจจะไม่ต้องวางทุกทิศนะครับถ้าใครวางมังกรอยู่แล้วเนี่ยปลามังกรไม่ต้องก็ได้ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าน้ำเราไม่มีทิศเดียวอยู่แล้วเพื่อให้โชคมันมาหลากหลาย บางทีการทำมังกรอย่างเดียวทุกชิ้นสู้กับทิศนี้มังกรบ้างทิศนี้ปลาอโรวาน่าบ้างไม่ได้นะ เพราะว่าช่องทางมันมาไม่เหมือนกันถ้าตั้งมังกรทุกทิศช่องทางมันจะเป็นช่องทางลักษณะเดียวกันเพราะมันเป็นหลักประเภทเดียวกันแค่มันเพิ่มขนาด เพิ่มปริมาณ แต่ พอตั้งเคล็ดที่หลากหลายมันก็จะเพิ่มช่องทาง แล้วคนทำฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ต้องการช่องทางเดียวอย่างที่บอกไงถ้างวดนี้ถูกแล้วเนี่ยงวดหน้าไม่ต้องซื้อเลยเพราะช่องทางนี้ไปแล้วแต่ถ้าเรามี2ช่องทางงวดหน้ายังมีโอกาสอยู่ เพราะช่องทางมันมาหลากหลายแต่พวกเรา บางทีเน้นอย่างเดียว แต่ว่ายังเตือนอยู่พอบอกว่าทำหลากหลายเนี่ยถ้าเป็นวิชาประเภทค่ายกล ทำให้ครบทีละค่ายกลค่อยทำค่ายกลใหม่นะครับ บางทีว่าทำค่ายกลนั้นตัวหนึ่งทำค่ายกลนั้นตัวหนึ่งไม่ครบสักวิชาวิชาละนิดน้อยไม่คุ้มนะครับอย่างเช่นทำโลสู อย่างเงี้ยตั้งไม่กี่ทิศ ที่เหลือเอาไว้ก่อน พอไปเริ่มวิชา อะไรนะ ไอ้7ตำแหน่งคุมทรัพย์ต่อละ โลสูยังทำไม่ครบเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่นะถ้าเกิด เจอวิชาที่เป็นค่ายกลเมื่อไหร่ทำให้ครบแล้วค่อยไปเลือกวิชาอื่นต่อ แต่ถ้าเกิดวิชาที่มันไม่มี ไม่ใช่เป็นค่ายกล ทำหลายๆรูปแบบดี ตำแหน่งน้ำยุคนะตำแหน่งคู่ยุคเมื่อกี้บอกว่าแล้วก็ตำแหน่งขุมทรัพย์ ปัจจุบันเนี่ยเรามองดาว9ปีเป็นตำแหน่งขุมทรัพย์ครับ ปีนี้อยู่ตะวันออกใช่ไหม โดยให้หันหน้าสู่อาคารบ้านเรือนหรือสำนักงานครับ ถ้าเล่นปลาโลวาน่าหันออกไม่ได้เลยนะครับ แต่มังกรต่อให้หันออกก็อาจจะไม่เดือดร้อน แต่ถ้าตัวเนี้ยต้องหันเข้าอย่างเช่นหันหาไทจีหันหาตู้เซฟถ้าอยู่ชั้นล่างมันไม่มีตู้เซฟไม่มีไทจีก็หันหาโต๊ะกินข้าวอย่างเงี้ย หันหา ถ้าเรานอนชั้น2เงี้ย หันหาบันไดขึ้นชั้น2เลย พวกนี้ประเภทนี้คืออยู่ที่ลักษณะแต่ถ้าเพื่อความปลอดภัยนะผมแนะนำหันหาไทจี ไม่ว่ายังไงก็ไม่มีทางผิดแต่บางที หันหาไทจีจริง มองเลยไปอีกนิดนึง มีประตูหลังอยู่ตรงนั้นพอดีเลย เพอเอิญว่าทิศที่ตั้งมัน พอหันหาไทจีมันออกประตูหลังนี่ก็ไม่ได้นะนี่หันถือว่าหันออกเหมือนกันนะพอไหว้เข้าบ้านเสร็จพอไหว้ออกประตูหลังเฉยเลย มันก็ต้องหันหน้ามันเอียงเพราะเวลาตั้งเคสจะสังเกตทีมจะตั้งเคสบางทีแบบ มองเคสหันถูกทิศแล้วมองฝั่งตรงข้ามมันหันไปไหนบ้างวะอะไรเงี้ย คือมันต้องละเอียดหน่อย ตัวเราเองก็ด้วยฝึกให้เป็นนิสัยครับบอกเพราะว่าตอนแรกๆก็เป็นเหมือนกันตั้งเคสหันหาไทจีหันหาไทจี แต่ว่าอาจารย์ก็สอนว่าอย่าหันออกนอกบ้านบางทีแบบก็ไม่สนใจอ้าวก็มันหันหาไทจีแล้วมันไม่ออกหรอก พอหลังๆพอตั้งเคสนานๆเข้าเริ่มได้ประสบการณ์เริ่มเข้าใจอ้าวชิบหายแล้วถึงว่าที่ไอ้นี่หาตังค์ได้เงินออกหมดเลย <laughs> หาเงินได้เยอะขึ้นแต่จ่ายเยอะขึ้นแค่ขยับปลาเอียงนิดเดียวเองยังหาไทจีอยู่แต่ว่าไม่ตรงกับช่องหลังละไปโดนกำแพงข้างหลัง เงินที่เคยรั่วไหลเก็บไม่อยู่ก็เริ่มเก็บอยู่ละอย่างเงี้ย จริงๆไม่ใช่ใครหรอกตัวเราเองประมาทบางทีนะอาจารย์สอนมาดีแล้ว นะดันพลาดเอง อันนี้มีราคาพิเศษไหมไม่มีใช่ แค่มีจำนวนจำกัดนะครับ แต่ก่อนได้ผมได้ ไปตัวหนึ่ง คุณแม่เอาสีทองพ่น ไม่สวย <laughs> ไม่สวย ตอนไม่พ่นสวยกว่า เพราะสีสมัยก่อนไม่ใช่สีดีเหมือนปัจจุบันปัจจุบันมันพ่นแล้วมันทองจริงนะแต่ก่อนมันไม่ไงพ่นแล้วมันดูเหมือนสีเหลือง <laughs> อ่ะต่อไปเป็นอัญมณีครับ Golden Healer Quartz ใช่ไหมGolden Healer Quartz ครับ เป็นหินควอตซ์นะครับที่มีธาตุเหล็ก นะเขาเขียนไอ iron oxide อ๋อ iron oxide <laughs> แทรกอยู่ภายในทำให้เกิดเป็นลักษณะออกสีเหลืองทอง มีพลังงานสูงและเป็นสุดยอดนักบำบัด อาจารย์ใช้คำว่า Master Healer ไม่ใช่ Healer ธรรมดา Healer ยังกระจอกครับเป็น Master เลย ช่วยปรับปรุงสมดุล และจัดเรียงจักระทั้งหมดในร่างกาย อันนี้ใช้ฝึกได้นะถ้าเราเห็นออร่าแล้ว เราสังเกตจำออร่าตัวเองแล้วพกไอเนี้ยเอาไว้สัก สัปดาห์หรือเดือนหนึ่งแล้วมามองใหม่จะเห็นว่าออร่าเริ่มเป็นระเบียบมากขึ้นครับ ช่วยเพิ่มพลังชีวิตและฟื้นฟูร่างกายและจิตวิญญาณ นี่ข้อดีของ Golden Healer เพราะบางอย่างป่วยไม่ได้ป่วยเพราะร่างกายเป็นเพราะจิตวิญญาณแบบไปตรวจหมอหาไม่เจออย่างเงี้ย แต่ก็ยังป่วยอยู่ ไม่เข้าใจเพราะว่าบางทีมันป่วยจากจิตวิญญาณพอแก้ได้อะไรได้มันก็จะหายเอง ขจัดสิ่งอุดตันของพลังงานเชิงลบออกจากร่างกายและจิตใจ ช่วยเชื่อมต่อจิตวิญญาณและร่างกายครับเพื่อบำบัดระดับที่ลึกซึ้ง ทั้งด้านจิตและอารมณ์ ช่วยกระตุ้นความรู้สึก ให้เห็นความคุณค่าของตัวเองและมีความมั่นใจในตัวเองนี่คือทำให้เราคิดเชิงบวกโดยอัตโนมัติ บางทีบางคนมันคิดเชิงบวกไม่ได้สักทีเพราะว่าตรงนี้แหละขาดความมั่นใจในตัวเองหรืออะไรเงี้ย Golden Healer ก็ช่วยได้ครับผ่อนคลายสงบจิตใจ บรรเทาความเครียดความวิตก ทำ ปลดปล่อยจากความเจ็บปวดจากอดีต อันทางจิตใจนะและเริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้มีความเติบโตทางทั้งจิตวิญญาณและอารมณ์ <coughs> ไม่ใช่แค่นั้นนะไม่ใช่แค่สุขภาพอย่างเดียวยังช่วยดึงดูดโชคลาภความร่ำรวยและความอุดมสมบูรณ์ ช่วยขยายเจตจำนงของเราให้เกิดผลได้จริง บางคนบอกว่าอธิษฐาน3ประการไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ พกติดตัวไปทำเคล็ดลับด้วย เปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางชีวิตนะครับขยายเจตจำนงให้เกิดผลได้จริง มีค่อนข้างน้อยนะเพราะ Golden Healer หายากนะครับ หาค่อนข้างยากแล้วอันนี้เขาก็คือ ไปควักมาจากอ่างอาจารย์ ตอนแรกควักมาได้5อัน เหลือ3เอ้ยไม่ได้เหลือ3หมดทันทีเพราะว่าคนที่เขาป่วยบางทีคนที่เป็นมะเร็งเป็นอะไรเขารออยู่แล้วอาจารย์ไม่มีของไง พอได้มาปุ๊บแป๊บเดียวแค่บอกออกไปก็หมด แต่ว่าโชคดีคนที่อยู่ในห้องเดียวเนี่ยมีไม่น่าเยอะเพราะว่า ธรรมชาติของมันหายากอยู่แล้วมันเป็นควอตซ์นั่นแหละครับ แต่ว่ามันมีไอรอนออกไซด์อันสุดท้ายครับ Blackless Agate Blackless Agate ครับสอนเมื่อถ้าอาจารย์เคยเอามาสอนเราเมื่อวันที่26มิถุนายน2561ตรงกับวันอังคารสมัยนั้นเรียนอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ <laughs> ขยันฟิตแถมเลิกตีหนึ่งด้วย สมัยพี่นัทอยู่เราอยู่ตั้งแต่เรียนเลิก ตีหนึ่งป่ะ พี่นัทอยู่ตั้งแต่สมัยนั้นเลยใช่ป่ะ สมัยเลิกตีหนึ่งบางทีก็เลิกตีสาม อาจารย์สนุกจัดโอ้สอนเสร็จ มันยังไม่หมดมันเหลืออยู่นิดนึงไอ้นิดนึงของอาจารย์ล่อไป2 ชั่วโมง <laughs> กลับถึงบ้านอาบน้ำแต่งตัวออกไปทำงานทันทีครับไม่ต้องนอน โอ้ เขาอะสนุก แต่พวกเราอะตา อ่ะ Black Lace Agate นะครับมีคุณสมบัตินะทำให้ปลอดภัย นะปราศจากอุบัติเหตุระหว่างการเดินทาง ใครเดินต้องออกเดินทางบ่อยๆเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยพกไว้หน่อยก็ดีครับ มีอำนาจนะมีพลังพิเศษ ป้องกันอันตรายได้อย่างดีเยี่ยม อันนี้เน้นเลยนะเรื่องร้ายๆเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ป้องกันนะแต่เรื่องร้ายๆหนักๆเนี่ยป้องกันได้ดีเยี่ยม ทั้งยังรักษากระดูกได้ดีมากครับเข้ากับกระดูกได้มีหน้า พระรามาธิเบศรนะมักจะใช้ Black Lace Agate เป็นอัญมณีประจำตัวในการทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพิ่มความมั่งคั่งร่ำรวย โดยการใส่เอาไว้ในตู้เซฟ เก็บเงินต่างๆแคชเชียร์อย่างเงี้ย และกล่าวภาวนามนตราศักดิ์สิทธิ์3 ครั้ง ง่ายเลย โอมมณีปัทเมหุมบทสามัญประจำใจเรา แล้วก็อธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนาครับ3 จบกันนะ แล้วประเภทโอมมณีปัทเมหุม1โอมมณีปัทเมหุม2เอานิ้วมือมา3 นิ้ว โอมมณีปัทเมหุมโอมมณีปัทเมหุมโอมมณีปัทเมหุมและอธิษฐาน ผมกลัวจำไม่ได้ไงชอบจริงๆเลย ตอนแรกก็คิดว่าอาจารย์ขำๆปรากฏว่าไม่ใช่ใครนะพวกเนี้ยบอกว่าทำกันทั่วหน้าเลย <laughs> ทำเกือบทุกคนสมัยนั้นไม่มีไง สมัยนั้นเพื่อแหมกลัวไงไม่ได้มีทริคอะไรกลัวว่าจะจำไม่ได้3 จบ6 จบ9 จบไง ไอ้3 จบเนี่ยไม่ค่อยนับ1นับ2นับ3นะเพราะมันจำได้มันสั้นๆแต่พอละ9 จบโอมมณีปัตเมหุม1โอมมณีปัตเมหุม2 1กับ2นะคิดในใจ แต่ตอนภาวนาออกมาน่ะโอมมณีปัตเมหุมนับในใจ1โอมมณีปัตเมหุมอาจารย์บอก สมาธิอาจารย์เขาพูดว่าเพราะว่าสมาธิมันไม่ดีไงมันก็เลยมานั่งวิตกกังวลกับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เวลาสวดภาวนาประเภทนี้มันต้องจิตว่างแล้วก็พยายามอย่ากังวล หลังๆก็ใช้วิธีนิ้วเอา ว่าถึงข้อไหนครบ9ก็จบแล้วใช่ไหมโอมมณีปัตเมหุมโอมมณีปัตเมหุมโอมมณีปัตเมหุมโอมมณีปัทเมหุม4แล้วเกิน <laughs> 3 จบพอครับ3 จบและยังทำให้ชนะในการแข่งขันในทุกเรื่อง สอบแข่งขันพวกประมูลงานสินค้าอะไรเงี้ย ไปแบบอะไรนะ เขาเปิดประมูลงานเนี้ยเราไปแล้วก็แข่งขันเราก็คิดอัตราปกติของเราอะที่คิดว่าจะชนะได้แล้วพกอัญมณีอธิษฐานไปก่อนไปประมูลงานหรือว่า ให้เริ่มทำตั้งแต่แบบคิดว่าจะประมูลงานเท่าไหร่เพราะพวกนี้มันต้องคิดล่วงหน้าไม่ใช่แบบคิดราคาไปเสร็จแล้วพกอัญมณีไปหน้างานเงี้ย มันไม่ใช่ไงเพราะมันราคาปกติแต่ก่อนที่เราแบบจะคิดราคาประมูลหรืออะไรเงี้ย คิดล่วงหน้าเนี่ยมันก็จะได้แรงจูงใจแรงบันดาลใจจากพลังของอัญมณีเพื่อจะได้คิดราคาที่เหมาะสม เขียนไปแล้วอะไรไปแล้วมีความโลภอยู่หรือเปล่าไม่รู้ไปถึงหน้างานไป แล้วค่อยไปอธิษฐานเนี่ยโอกาสได้มันก็ต่ำและพวกเราเสียตรงนี้แหละ ชอบไปอธิษฐานหน้างาน เพราะบางอย่างมันสืบเนื่องตั้งแต่ตอนเริ่มคิดแล้วฉะนั้นเวลาทำงานประเภทนี้เวลางานประมูลงานอะไรที่ต้องแข่งขันเนี่ยอัญมณีพวกนี้ไม่ได้ใช้ตอนแข่งขันหรือประมูลต้องใช้ตั้งแต่เตรียมตัวแข่งขันหรือเตรียมตัวประมูลครับ ซึ่งมันจะทำให้เราไปฝึกฝนอ่านหนังสือหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยให้มันสอดคล้องที่กับที่เราจะแข่งขันครับ น่าจะมีน้อยด้วยแต่จริงไม่เป็นไรถ้าอันนี้หมดมันจะมีอันนี้มีอีกหลายชนิดโอเคไหม เบรกครับ น้ำมนต์รอเลิกเรียนเนาะ